งั้นเหรอ
รอเล่นครับไม่มีอ่ะหยอก
เอาล่ะโอเค
บอสทุเรียนครับจ่าบอสทุเรียนครับผม
ครับผม
ลงมาเป็นอีเจี๊ยบอีกตัวหนึ่งครับ
โอเคครับโอ้โห
เหมือนเดิมครับสอดแนมครับว้าวไม่รู้เลย งูพันคอครับผม
<chuckles> โอเคครับโอเค
จ่ายแมงปอครับผม
ครับผม
ลงจ่ามะนาวครับ จ่ามะนาวแขนกด
ไม่อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับ
Battle Phase ครับผม
ครับผม
HR Power เท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับไอ้ยสองครับ
โอเคครับผมลูกเจี๊ยบตีครับ Power 3
ได้ครับ
ลูกเจี๊ยบอีกตัวหนึ่งตีครับผม
ได้ครับเป็นไมนาอูด
ได้การ์ด
ไว้ว้าวด้วย
<laughs> จบเทิร์นครับผม
ตัวหนึ่งครับ จ่ายสี่ลงพี่หน่วงทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำอะไรครับผม
โอเคครับ ลูกเจี๊ยบนี่คือเพิ่มเผ่าไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ครับผมเพิ่มแค่เผากระป๋อมครับผมมันเพิ่มตัวมันเองด้วย
อ๋อโอเคครับ
ตอนลงมาก็จะเป็น 2 ถ้ามีเพิ่มมาก็เป็น 3
แล้วถ้าโดนเปลี่ยนเผ่าโดนเปลี่ยนเผ่านี่ก็คือไม่เพิ่มพลังแล้วถูกไหมครับ
ไม่เพิ่มครับผมไม่เพิ่มครับ
ใช่ครับงั้น
เพราะมันจะเพิ่มให้แก่แค่เฉพาะ
โอเคผมแปะแลนครับ เอ
ใจดีจังเลย
แอดการ์ดครับแล้วก็ติดน้ำซุป
เอาแอดการ์ดใช่ไหมครับแปะได้แอดการ์ด
ครับผม
ใช้ชายครับผม
อ่าได้ครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ
เรื่องนี้ไม่ยอม
ยึดจ่ามะนาวครับ
โอเคครับผม ไปละ
ตีเจี๊ยบตัวหนึ่งครับ
โอเคครับผม
จบเทิร์นครับได้จวนหนึ่ง
มือหนึ่งครับผมจั่วสอง
ครับ
ความเจริญครับ
เอาเลยครับ
โอเคครับผม 1 2 2
อืม
ไม่ใช่อะไรนะไม่มีมือเล่น จบเทิร์นครับ
มือมีหนึ่งตัวสองครับ
ทาบูบวก 3โอเคครับผม
ล้ม ล้มโต๊ะครับ ช่วยเขาไม่นอน
แน่นอนครับผม
แย่ละ
แน่นอนครับผม
<coughs> แย่ละ
จั่วสี่ ชุบชับชุบชับชุบชับ ช่วยมากเลยครับ
จ่ายสี่ลงสวินนี่ครับ
ครับผม
สวินนี่ตีครับ
ทำอะไรได้ครับ
ก็คือตีแล้วถ้าทำลายอีกฝ่ายก็ ยึดมาอยู่ใน magic zone ครับ
โอ้ยโอเคครับผม งั้นใบนี้ก็ไม่ได้อยู่ในหลุมนะครับลูกเจี๊ยบ
ครับผมอยู่ใน magic zone ผมโอเคจบเลยครับได้จวนหนึ่ง
โอเค โอเคครับผมเข้าเดินครับจั่วหนึ่งครับ จบ turn ครับผม
จั่วหนึ่งครับ
ตานี้
ความเจริญขัดไหมครับ
โอ้ยไม่ขัดครับผมอ่านเทคให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยดีกว่าครับ <laughs> มือมีกี่ใบครับ
มือมี5ใบครับผม
จ่ายห้าจิ้มครับ ลงพี่วัด
ครับผม ครับพี่วัดทำอะไรได้ครับ
จั่วมือให้ครบห้าแล้วก็เปิดมือครับ
โอเคครับผมเปิดมือ
มี กี่เจมครับอุ้ยได้เลือกเลยก็คือจะเอาใต้เด็กสองใบหรือจะยึดฝ่ายตรงข้าม หรือจะเพิ่มพลังมอนแนวอวตารโซนครับ
ยึดฝ่ายตรงข้ามนี่คือยังไงครับ
ก็คือยึดจนจบ draw phase ของผมอะครับ
อ๋อ
ก็คือเดี๋ยวพอถึง draw phase ผมปุ๊บก็คืนอะไรประมาณนี้ครับหรือจะเอาใต้ล่างสองใบก็ได้
มี ใต้ล่างเด็กเนาะครับ
ครับผม
ผมเสี่ยงดีกว่าเอาใต้ล่างเด็ก2ใบ
ได้ครับ จ่ายสี่ลงเจ๊ครับทำอะไรไหม
ไม่ทำครับผม
ติดโล่มนุษย์
อืม
ให้พี่วัดครับ
โอเคครับ
ปะไอสองใบที่จั่วใต้ล่างเมื่อกี้เก็บให้ผมก่อนไอไม่ต้องเก็บหมายถึงแบบว่าไม่ต้องเปิดให้ผมดูอะผมอยากดูห้าใบที่หน่อย
5ใบนะครับห้าใบทั้งเดิม
โอ้ทั้งตัวมีนี่มีง่ำ มีไดโนเสาร์ โอเคงั้น อ่ะผมประกาศตีเลยผมตีหนึ่งบ้านครับ
ตี โอเคครับผม ไม่น่าโดม
โอเคจบเลยครับได้จั่วหนึ่ง
โอเคผมเข้าเดินครับโจหนึ่งครับ เรียบร้อยโดมครับผมหยิบ1ใบครับ หยิบมาเป็นบอสทุเรียนครับผม
โอเคครับ
ทิ้งอีสานโนครับผม
ครับผม
อัญเชิญ กินนารีมัสครับทำอะไรไหมครับ
โอเคครับได้ครับเอาเลยเอาเลย <clears throat>
จุติสารแนม5ใบครับผม ฟ้าบ เอาใบนี้มาครับ กลับเข้าเด็กแล้วสับจะดูใบอื่นจะดูอีก4ใบไหมครับหรือไม่
ขอดูหน่อยครับ
นี่ครับ
ปกติต้องเปิดให้ดูแล้วอ๋อพระพรหมโอเคเธอเราจากต่างแดนเพื่อนสุดท้ายโอเค
ผมถามเพราะเผื่อเช็คว่าแบบมองไม่ทันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับครับครับ เป็นกิฟต์ใช่ไหมครับพาวเป็นสี่เนาะ
ครับผม ทิ้งบอสทุเรียนครับผม เอ้ย เออช่างมัน เดี๋ยวค่อยกดใช้ไม่ต้องใช้แล้วก็ได้ ทิ้งบอสทุเรียนครับผม อัญเชิญมาเป็นภูเวียงครับทำอะไรไหมครับ
อุบัติเหตุครับ
โอเคครับผม แต่ก่อนอื่นครับผมบอสทุเรียนครับ สอดแนมหนึ่งใบครับผม
ครับผม
ครับเป็นเผ่าเดียวกันขึ้นมือครับ
ตัวอะไรครับ
สยามโมครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะแต่ว่าไม่ขัดผมใช่ไหมหรือขัด
อุ้ย ไม่ยอมครับ
โอเคได้ครับเอาเลย
โอเคครับผม เก็บครับผม เก็บในหลุม
ครับผม
หนึ่ง สอง ไม่น่าคุ้มละ <laughs> ที่เก็บ
พาวเป็นหก โอเค
เป็น7บวกอีก บวกจิ๊บอีกเป็น 7
อ๋อบวกจีบอีกโอเคโอเคครับ
จากนั้นจั่วหนึ่งใบครับผม
ครับผม
เออ นี่แหละ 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 ติดงูพันคอให้ภูเวียงครับผม
พาวเป็นแปดโอเคครับ
8 9 บวก2เป็น6บวกจิ๊บอีก1เป็น7บวกงูอีก8 9โอเคครับผม พี่หน่วง power เท่าไหร่ครับ
เจ็ดครับ
โอเคครับ battle phase นะครับ
ครับผม
ภูเวียงครับผมตีพี่หน่วงครับ
พี่วัดรับแทนครับมีโล่มนุษย์
โอเคครับผม บนสนามมีตัว power เท่าไหร่บ้างครับ
6 5 7ครับ
5 6 5 7เยอะมาก จบ turn ครับ
ตัวหนึ่งครับ ใช้เลือกจนขัดไหมครับ
ไม่ขาดครับผม หยิบจากไหนนะครับ
ในเด็กครับ
โอเคครับ
เอาอูดขึ้นครับ
โอเคครับผม
เอา จ่ายสี่ลงอูดครับทำอะไรไหม
ไม่ทำครับผม
สี่ครับยิงภูเวียงครับ
โอเคครับ
ผมเอาไว้ใต้ล่างแล้วกัน แล้วก็สวินนี่ตีใส่จิ๊บครับ
โอเคครับผม
ทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
โอเคครับโดนยึดครับ ลืมตีใส่กินนะ เจ๊กตีกินนารีครับ
โอเคครับผม
จบเถอะครับ
โอเคครับ เข้า turn ครับผมจั่วหนึ่งใบครับ
ครับผม
จ่าย8 gem ครับผมเอ้ยสอง6 gem ครับ6 gem ครับพูดผิด
ครับผม
ลงสยามโมครับผม
อุบัติเหตุครับ
ย้ายมีครั้งที่สองครับ
โอเคครับ
เขาสามารถอีสานโนครับผมสอนแนมหนึ่งใบครับ
ติดเป็น ครับผม
ไว้ข้างบน โอเคครับผม
การ์ดอะไรครับมองไม่ทันขอดูที
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอเคโอเคครับ
ต่อสลัดครับผมโอเคครับเข้าไปเล่นเฟสเลยนะครับ
ครับผม
พี่หน่วง power เท่าไหร่นะครับ
7ครับ
ตีมนุษย์ดาว ชื่ออะไรนะครับเอเลียน
อ๋อมุนอาดาว18แต่ว่า
ครับผมประกาศ
ผมจะบอกผมติดโล่มนุษย์ให้อูดไว้นะครับตีไหมครับ
อ๋อโอเคครับผม ตีครับ
ผมเอาอูดรับแล้วก็สอดแนม
ครับผม
โอเคครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีงอสลัดกับลูกเจี๊ยบครับผม
โอเคครับ เอาเป็น6
เทียบกับเข้าเด็ก โอเคครับผม งอสลัดครับผม power 6ตีมนุษย์ดาว R18 ครับผม
ได้ครับ เลือกหนึ่งตัวลงสุสานครับตัวที่ไม่ใช่ พี่หน่วงยึดครับ ตัวไหนนะ มีลูกจิ๊บกับลูกจิ๊บนะถ้าผมดูไม่ผิดใช่ไหม
ครับผมเอาลูกเจี๊ยบลง
เลือกลูกจิ๊บตัวหนึ่งครับ โอเค จบเลยไหมครับ
จากนั้นผ่าน turn ครับ
ตัวหนึ่งครับ ทิ้งมือหนึ่งครับยึด
ครับผม
ติดโล่มนุษย์ให้สยามโมแล้วยึดสยามโมครับ
ยึด โอเคครับผม
6ตีจิ๊บครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตีไดโนเสาร์ครับ งอสลัด
ขอให้ทั้งตัวมีแต่จุดๆๆครับผม
โอเคครับ เลือกหนึ่งตัวกลับขึ้นมือครับ
สยามโมครับผม
โอเคครับงั้น จบเทิร์นครับ
ครับเข้า turn ครับจั่วหนึ่งใบครับ จบ turn ครับผม
ตัวหนึ่งครับ ตีงอกครับ
งับครับผม
อ่ะอย่าให้มีครับ
โอเคครับ โอเคครับผม
จบเทิร์นครับผม
เข้า turn นะครับจั่วหนึ่งครับ จบ turn ครับผมมือมีกี่ใบครับ
ตัวหนึ่งครับ มือมี3ครับ
โอเคครับผม มือผมมีสาม
ตีหนึ่งครับ
โอเคครับผม โดนเป็นแม่น้านวง
โอเคจบเทิร์นครับ
ครับผมเข้า turn ครับจั่วหนึ่งครับจั่วจากแม่น้านวงอีกหนึ่งครับ
ครับผม
ทิ้ง6 gem ครับผมลงสยามโมครับผม
ครับได้เลย
โอเคครับผมความสามารถนี้ครับเลือกดูหนึ่งใบครับผมสอดแนมหนึ่งใบใหญ่มีครั้งที่สองเอาไปไว้ใต้ deck ครับ
โอเคครับ
Battle Phase นะครับผม สยามโมตีแจ็คครับผม เจ๊ก
ได้ครับ
โอเคครับผมสอดแนม5ใบครับ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ ห้า คุ้มอยู่ ภูเวียงกับง้อนะครับเขี่ยกับเข้า
ครับผม
deck สับ เริ่มแห้งละเริ่มแห้งละเริ่มแห้งละ
อืม
โอเคครับผมภูเวียงครับผม
<coughs> กลับกี่ใบครับ
นำการ์ด
โอเค
หนึ่ง สองสาม สี่
โอเคครับได้เลย
เอาอันนี้ดีกว่าเอานี้มาแทน กลับเข้า deck แล้วก็สับ จากนั้นจั่วหนึ่งนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมภูเวียงหนึ่ง life ครับ
ได้ครับเป็นแม่น้ำมิมิจัง
ง้ออีกหนึ่ง life ครับผม
เป็นแม่น้ำพี่หน่วง
โอเคจบ turn ครับผม
ตัวหนึ่งครับแล้วก็เปิดห้า เอาเป็นหมา
ครับผม
ที่เหลือใต้กอง แล้วก็ตัวอีกหนึ่ง จ่ายสาม ลงฮอนครับฮอนทำอะไรไหม
ครับผม ไม่ทำครับ
ฮอนเสิร์ตนาย จ่ายสี่ลงทศกัณฐ์ล่อเมียไพ่สวนครับยึด
<coughs> โอเคครับผม
อ่า โอเคยึดมาครับ
ไปไหนครับ
ยึดเป็น สยามโมอยู่แล้วครับ
ครับผม
จ่ายอีกสี่ ลงเจ๊ครับ
ครับผม
แล้วก็ฮอนบูทให้ทศกัณฐ์ล่อเมียไพ่สวนตีใส่ง้อครับ
โอเคครับผม
เจ๊กตีใส่ภูเวียงครับ
ครับผม
จบเลยครับ
โอเคครับเข้าเดินจั่วหนึ่งครับผม
โอ้ น่าจะเล่นยาก
ทิ้งหนึ่งครับผม
ได้เลยครับ
ทิ้งสี่ครับลงลูกเจี๊ยบครับ
ได้ครับ
จบ turn ครับผม
มือมีหนึ่งตรวจสอบครับ ตั้งตั้งตั้งฮอน ตีแรกครับ
โอเคครับผม
ภูเวียประกาศตีครับ
โอเคครับ
เปิดห้าใบโอเคไม่เจอเราสับแล้วสับ
เฮ้ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณตีไปเดี๋ยวเจอไดโนเสาร์ครับถ้าตีไปเดี๋ยวเจอแน่นอน
<laughs> โอเคแล้วผมก็จะ <coughs> เดี๋ยวการ์ดสลับอีกอ่ะ ตีอีกสองบ้านครับ
โอเคครับผม แม่มิมี่แล้วก็จบเกมครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
<laughs> ตกใจเลยเนี่ยตัวนี้โอลิวันเนี่ย